สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคยนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะเค้กจะมา unbox นะคะ หรือว่าเอ่อเราจะมาแกะกล่องไพ่กันนะคะ เค้กได้ไพ่มาสองสำรับนะคะ แล้วก็จริงๆเป็นไพ่กับการ์ดนะคะ ทั้งหมดคือการ์ดนั่นแหละ <laughs> แล้วก็อีกอันนึงเป็น Pendulum นะคะ ตัวนี้นะคะเอาจริงๆอ่ะ คือเค้กยังไม่แน่ใจว่าถ้าเราลองลองใช้ดูในวันนี้เนี่ย มันจะมันจะเป็นยังไงมันจะใช้ได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่า เค้กไม่แน่ใจเค้กไม่แน่ใจเกี่ยวกับการใช้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ดูไปพร้อมๆกันแล้วกันเนาะ โอเค วันนี้เราจะมีนี่นะคะ ไพ่ Oracle นะคะ เป็น Luna Oracle นะคะ เป็นเกี่ยวกับดวงจันทร์อะไรเงี้ย แต่เค้กเค้กถ้าเค้กมีเวลาให้คงไปอ่าน แต่ว่าเค้กซื้อมาเพราะมีการข้อความนะคะ เดี๋ยวดูกัน แล้วก็อันนี้เอาไว้พัฒนาตัวเองหรือแบบให้กำลังใจนะคะ เค้กเค้กเห็นแบบ หลายๆคนน่ะ ที่เค้กเคยเปิดให้เอ่อเปิดให้โหวตอะค่ะจำได้ใช่ปะเออ นั่นแหละ ก็เค้กเลยตัดไปตัดสินใจซื้ออันนี้มานะคะ เพื่อที่จะแบบเออเปิดไพ่ให้แล้วก็เหมือนให้คำแนะนำไปในแต่ละแต่ละไพ่แต่ละกองอะไรค่ะ เวลาเราดูเนาะ แล้วก็ถ้าใครดูดวงส่วนตัวค่ะ แล้วแบบจองหลายๆคำถามอะไรอย่างเงี้ยแบบจองแบบว่าแปดคำถามหรือสิบคำถามขึ้นไปหรืออะไรเงี้ยบอกเค้กได้นะว่าแบบในข้อสุดท้ายหรืออะไรเงี้ยบอกว่าเออขอแบบไม่ถามคำถาม แล้วก็ขอให้เปิดไพ่ Oracle ให้อะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ถ้าแบบไม่อยากถามคำถามอะไรเงี้ยนะ Pendulum เนี่ยเราแกะอันนี้แกะสุดท้ายแล้วกันเนาะเพราะเดี๋ยวเค้กมี เค้กจะ ลองให้เล่นดูนะคะ ให้ทุกคนแบบคล้ายๆแบบตั้งคำถามแล้วเป็น yes no หรือว่า maybe หรือว่าแบบมันมีอันนึงเว้ยที่เขียนว่าคือเค้กเปิดดูในเน็ตอันมันมีอันนึงที่เขียนบอกว่า poor question อะ poor question คือแบบคำถามโง่ๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ เดี๋ยววางก่อน เอ่อเราเปิดนี้ก่อนแล้วกันเนาะมันวางอยู่ข้างล่างนี่นะคะ คุณ Luna Oracle นะคะ มันสวยมากนะทุกคน สวยมากนะคะ ดูอันนี้สะท้อนแสง เค้กชอบมากนะคะ เค้กไป search มาใช่ไหม เค้กวางอย่างนี้แล้วกัน นี่ก็แน่นอนนะคะ ทุกๆไพ่ทุกๆอันนั้นเวลาเราแบบ ซื้อมาเขาก็จะมีหนังสือคู่มือประกอบการอ่านอะไรเงี้ย อุ้ยข้างในเป็นสีชมพู เค้กไม่รู้ว่ากล้องเค้กถ่ายเห็นเป็นสีชมพูหรือเปล่า เพราะว่าไฟในห้องเป็นสีเหลืองนะคะ ก็ เนี่ยเขาก็จะมีบอก Taurus what is when the new moon in Taurus นะคะ จะเกิดพลังงานแบบไหนอะไรเงี้ย ถ้าว่างๆเนี่ย ถ้าสมมติว่าใครซื้อแบบนี้ไปนะคะ แล้วว่างๆเนี่ยมีเวลาอ่านเนี่ยก็ดีนะคะ มันจะช่วยในเรื่องของการนี่แหละ เอามาทำนงทำนาย เวลาเรา เรารู้ลักษณะนิสัยพื้นฐานของแต่ละลัคนาราศีอ่ะ มันก็จะทำให้ง่ายต่อการทำนาย แล้วก็จะทำนายได้เป๊ะขึ้นนะคะ เวลาทำนาย อืม มา อืม เขาก็จะมีพลาสติกห่อไว้หรออย่างนี้นะคะ ก็ออก เอาไว้ไหนดี เค้กควรจะเก็บไว้ไหม ไม่เก็บได้ไหม อืม ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะ ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เป็นรูปดวงจันทร์ต่างๆ New Moon New Moon New Moon Full Moon นะคะ แล้วก็ Wild Card นะคะ แยกไม่ออก เค้กแยกไม่ออกนะคะว่ามันคืออะไร ต้องไปนั่งอ่านก่อนนะคะ แต่ไอไพ่หรือว่าการ์ดแต่ละใบเนี่ยก็จะมีคำพูดที่เค้กซื้อเพราะคำพูดนะคะ แต่พวกนี้มันสามารถใช้ทำนายได้เหมือนกัน ต้องไปลองศึกษา อันนี้ก็จะเป็นแบบ every day is a new beginning นะคะ ทุกๆวันเนี่ยเป็นเป็นเหมือนการเริ่มต้นใหม่นะคะ ในตอนเช้าเนี่ยเราก็ได้เริ่มต้นใหม่ทุกวันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า have confidence that you can make progress ก็คือแบบขอให้มั่นใจแล้วก็ตัดสินใจด้วยความมั่นใจอะไรเงี้ย หลังจากนั้นเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ ชีวิตก็จะแบบจะได้ก้าวเดินไปข้างหน้าสักทีอะไรเงี้ยนะคะ Failure is a side effect of effort and can be learned from นะคะ การที่เราแบบเขาเรียกอะไรอะเวลาเราเกิดเกิดการผิดพลาดหรือว่าทำอะไรที่มันพลาดหรือว่าทำอะไรแล้วมันไม่สำเร็จนะคะ สิ่งที่สิ่งที่เราจะได้จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นน่ะก็คือประสบการณ์แล้วก็เราสามารถเรียนรู้จากมันได้อะไรเงี้ยเนี่ยอันนี้เค้กก็เอามาเพื่อที่จะเป็นไพ่ให้คำแนะนำนะคะ เค้กอะเห็นไพ่หลายๆสำรับอะมันก็ความหมายมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละแต่ว่าที่ซื้ออันนี้มาเพราะมันสวย <laughs> มันสวยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเค้กรู้สึกว่าข้างในเนี้ยน่าจะมีอะไรให้อ่านเยอะนะคะก็เลยซื้อนะคะแต่ก็ยังหาเวลาอ่านหนังสือไม่ได้หนังสือเต็มห้องเลยนะคะตั้งแต่มามาเลก็คือซื้อหนังสือเยอะเหมือนกันนี่สวยนะดูสิ twelve full moon cards twelve new moon cards twelve wild cards and guidebook นะคะนี่ด้านหลังก็จะเป็นนี้นะคะสวยงามจบค่ะอันนี้กล่องแรกอันนี้อันที่สองนะคะอันเล็กตัวนี้นะคะเป็น How to love yourself นะคะแบบว่าเป็นคำแนะนำเกี่ยวกับให้คุณเรียนรู้ที่จะรักตัวเองอะไรเงี้ยเค้กจะบอกคนที่ไปดูดวงกับเค้กตลอดว่าเออการรักตัวเองก็คือการเป็นแฟนกับตัวเองอะค่ะเราอยาก treat แฟนยังไงรักแฟนยังไงก็ก็ treat ตัวเองแบบนั้นนะคะนี่ข้างในก็จะเป็นการข้อความนะคะเอามาดูโอ้ยด้านหลังมีข้อความอย่างนี้ด้วยเหรออ๋อไม่อันนี้เป็นการ์ดนี่อ๋อเนี่ยเป็นสองด้านเลยค่ะทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะดูดิได้หมดเลยทั้งสองฝั่งนะคะไหนดูซิอ๋อมันก็จะสับได้ใช่ไหมไหนดูซิว่ามีข้อความอะไรที่เราแบบอ่านเล่นๆได้บ้างอันนี้นะคะ I live and work เห็นไหม I live and work in comfort and eat and beauty แปลกจัง My home is a reflect of me and I choose to make it a wonderful place to live เหมือนกับว่าการ์ดใบเนี้ย ถ้าให้พูดถึงเนี่ย เค้กมองว่าน่าจะเป็นแบบ คนที่ชอบอยู่บ้านหรือจำเป็นที่ต้องอยู่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ควรทำก็คือทำให้ห้องสะอาดบ้านสะอาด หรือว่าทำให้ สภาพแวดล้อมที่เราอยู่อะค่ะน่าอยู่มากขึ้นอะไรเงี้ยจะทำให้เราแบบรู้สึก lively รู้สึกแบบมีชีวิตชีวามากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ อืม เมื่อกี้ที่เค้กอึกอักอึกอักอะเพราะเค้กมองว่า เอ๊ะทำไมแนะนำแบบนี้ เออ แต่พอเค้กนึกถึงสถานการณ์ปัจจุบันที่เป็นโควิดอะค่ะ มันก็ควรจะแนะนำแบบนี้แหละถูกแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าให้แนะนำให้ออกไปแบบออกไปข้างนอก อย่าอยู่ใน comfort zone อะไรอย่างเงี้ย มันก็ มันก็มันก็ไม่ไหวเนาะ บางทีแบบโควิดมันก็อันตรายนะคะ อันนี้ล่ะ I say yes to opportunity and abundance นะคะ เวลาที่มีโอกาสเข้ามาเนี่ย ก็ควรจะรับไว้นะคะ แล้วก็ เขาเรียกนะทำมันให้เต็มที่เลยนะคะ เพราะว่าโอกาสเนี่ยไม่ได้วิ่งหาทุกคนบ่อยๆนะอะไรเงี้ย เนี่ยคิดว่ามันก็ดีนะ เอาไว้แบบ ให้คำแนะนำอะค่ะ เออ ประมาณนั้นนะคะ การ์ดสวยมากเลยนะ น่ารักมากดูสิ ที่เป็นแบบหลากหลายหลากหลายค่ะ ด้านหลังก็จะมีเหมือนที่บอกเป็นข้อความสองด้านเลย นะคะ นี้ แล้วก็มาค่ะ มาถึง Pendulum ของเรานะคะ Pendulum จึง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  ไม่มีเอฟเฟกต์แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์เองจ้า อะไรเนี่ย อุ๊ยอุ๊ย หนังสือ อีกแล้วนะคะ เป็นตัวหนังสืออีกแล้วนะคะ เฮ้ย ดูดิ เขาน่าจะมีวิธีการสอนแหละว่า เออ ใช้ยังไง เค้กอ่านนิดนึง Hold your pendulum in this manner over the อ่ะ แล้วก็ดูว่าตัวเนี้ยจะแกว่งไปทางไหนประมาณนั้นนะคะ ใช่ มันมันจะ คือให้เราหมุนๆก่อนแล้วมันจะแกว่งไปทางใดทางหนึ่ง แสดงว่าเขาต้องมีกระดาษให้เราแน่เลยที่เป็นกระดานน่ะ ถูกไหม ถูกแหละ อืม ดูสิ กล่องข้างในไม่มีอะไรแล้วนะคะ นี่ อุ้ยนี่มีตรงนี้ ยังไงต่อ คือกล่องทุกกล่องอะค่ะ ที่เค้กเอามาโชว์เนี่ย จริงๆมันซีลพลาสติกมานะคะ เขาซีลพลาสติกไว้แต่ว่าเค้กอะแกะพลาสติกออกนะคะ เพื่อที่เพื่อที่เวลาเราทำคลิปเนี่ยจะได้ง่าย เค้กเอาหนังสือออกก่อน ดูซิดูซิ Pendulum มาอยู่ตรงนี้ โอ้นี่ไง นี่ไง เหมือนที่เค้กเห็นในเน็ตเลยนะคะ อันเนี้ย แป๊บนึงนะเค้กแกะพลาสติกออก เค้กเป็นคนที่เวลาแกะของค่ะ เค้กแกะได้ไร้อารยธรรมมากเลยนะ เค้กแกะได้ไร้อารยธรรมมาก นี่เขาก็จะมีอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็น Aries เอาไว้ดูให้เฉพาะลัคนาราศีของ Aries Aries และเมษนะคะ นี่ Gemini ว่าไปนะคะ อ๋อ เขาจะเห็นไหมว่าอันนี้จะต่างกันนะ อันนี้เป็นเรื่องของความรัก อันนี้เรื่องของความรัก อันนี้ Aquarius อันนี้ Gemini นะคะ ก็จะมีแบบว่า เอ่อ flirtatious อะไรเงี้ย คือจะเป็นนิสัยส่วนบุคคลของลัคนาราศีเหล่านี้อ่ะ เออ แต่ก็ต้องให้ Pendulum แบบทำอะไรเงี้ยค่ะ อืม Zodiac Chart อันนี้นี่เราไว้ลุ้นได้นะว่าแบบเฮ้ยเนื้อคู่คุณอยู่ลัคนาราศีอะไรอะไรอย่างเงี้ย เออ <laughs> อันนี้ล่ะ อันนี้คือสำหรับคนคิดไม่ออกเหรอว่าจะไปที่ไหนดีไปเที่ยวอะไรเงี้ยเหรอ แล้วก็เนี่ยรูปโลก แล้วก็แกว่ง Pendulum แล้วก็ชี้ไปที่ไหนดีอะไรเงี้ย เนื้อคู่ฉันอยู่ที่ไหนคะประเทศอะไรอย่างเงี้ยเหรอ โอเค เดี๋ยวคิดจะลองสองอันนี้ให้วันนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เราต้องเอาอันนี้ออกมาก่อน คือเขาอยู่ข้างในนี้ใช่ไหม แล้ว จ๊ะเอ๋ อ๋อ นี่ไง นี่นะคะ เราก็ดึงออกมา นี่ คือจริงๆ ถ้าเรามี มี เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ขาตั้งอะ ที่แขวนหรืออะไรเงี้ยก็ดีเนาะ เพราะว่าถ้าใช้มือเค้กเนี่ย มือเค้กอาจจะไม่นิ่งก็ได้ เราจะเริ่มจากอะไรก่อนดี อันนี้ก่อนละกัน มาค่ะทุกคน ใครที่ดูจนถึงตอนนี้นะคะ เค้กขอให้คุณตั้งคำถามในใจนะคะ แล้วเดี๋ยวเค้กจะดูคำตอบให้ตามนี้นะคะ โดยที่ นี่นะคะ คำตอบจะมี no poor question อย่างที่เค้กบอก poor question ก็คือแบบถามอะไรแบบไม่คิดอะไรเงี้ย อันนี้คือ เอ่อ สุภาพชนเนาะ สุภาพชนก็จะแบบถามอะไรไม่คิด เออ แต่ถ้าแบบสมถุยหน่อย คือพูดกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็แบบหุยถามโง่ๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะ maybe maybe ก็แปลว่าอาจจะ อะไรเงี้ย อาจจะใช่ อาจจะไม่ อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ yes ก็คือถูกต้อง ใช่นะคะ คำตอบอะไรอย่างงี้เนาะ โอเค คุณตั้งคำถามไว้เลยนะคะ คือ Pendulum เนี่ย มันจะแกว่งอย่างนี้ใช่ไหม ทุกคนเห็นใช่ไหมคะ อ่ะ คราวนี้เนี่ย เขาจะใช้เวลานานสักนิดหนึ่งนะคะ ในระหว่างที่แกว่งเนี่ยนะคะ เห็นไหม เค้กมองกล้องอยู่เห็นอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเค้กจะช่วยดูด้วยว่ามันชี้ไปทางไหนนะคะ สมมุตินะ เขาจะสมมุติถ้าเขาจะชี้ไปทาง poor question ใช่ไหม มันจะแกว่งไปอย่างนี้ ไปที่ poor question แบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนะ ถ้าเค้กซูมกล้องได้ มันจะเป็นยังไง ปึ๊บ เออ ดีขึ้นปะ โอเค ไปนะคะ พร้อมไหมคะ เดี๋ยวเค้กเริ่มเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ส่วนอีกอันนึงนะคะ อันนี้ที่เป็นที่เป็นสัญลักษณ์ลัคนาราศีเนี่ย เค้กแนะนำให้ตั้งคำถามในเชิงที่ว่าสิ่งที่คุณต้องการหรือที่ตั้งใจไว้เนี่ยจะเป็นมันจะเกิดขึ้นหรือจะสมหวังในช่วงฤดูกาลหรือว่าเดือนอะไรนะคะ เช่นฤดูกาลของ Aquarius ก็คือเดือนกุมภาประมาณนี้นะคะฤดูกาลของ Capricorn ก็มังกรนะคะ มังกรก็ช่วงมกราคมนะคะ ประมาณนี้ ลองตั้งคำถามดูในช่วงเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออยากจะตั้งคำถามเป็นแบบเฮ้ยเนื้อคู่ฉันอยู่ลัคนาราศีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ชี้เป็นไหนก็อันนั้นแหละนะคะ ประมาณนี้ลองลองถามลองถามเล่นๆดูเกี่ยวกับลัคนาราศีอะค่ะ ลองลองตั้งคำถามลองตั้งจิตตั้งใจดูนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเค้กจะให้ลองอันนี้ก่อนโอเคไหมเดี๋ยวนะอันนี้เห็นป้าทวางแบบเนี้ยก็เห็นนะ เห็นไหมก็เห็นอยู่นะได้อยู่แหละอ่ะลองดูนะคะ เริ่มเลยนะ อันนี้เราต้องเอาเขาไว้ตรงกลางก่อนนะคะ ตรงกลางแบบนี้ฟึบอ่ะแล้วเค้กก็จะยกเขาขึ้นมาแล้วก็เค้กจะแกว่งเฮ้ยหนึ่งสองสามเดี๋ยวนะคะทุกคนเห็นใช่ไหมว่ามันไปทางไหน ไปทาง yes นะคะ คือไปทาง yes แบบไปทาง yes เลยอะโอเค คำถามที่ตั้งไว้เมื่อกี้ก็คือคำตอบคือ yes นะคะ แปลว่าใช่นะคะ อ่ะเดี๋ยวลองอีกสักอันนึงละกัน เพื่อแบบจะถามซ้ำก็ได้นะ คือลองลองอีกสักอันนึงละกัน แต่เปลี่ยนคำถามก็ดีนะ เผื่อมันออกเป็นคำตอบอื่น <laughs> ลองเปลี่ยนคำถามดูนะคะ เค้กให้ถามอีกข้อนึงแล้วกัน ลองดูเค้กอยากลองใช้อ่ะ พร้อมไหมคะ มือเค้กสั่นแล้วเนี่ย พร้อมไหมคะ หนึ่ง สอง สามอืม ทุกคน มันชี้ไปที่ poor question นะคะ poor question ก็คือถามทำไม ถามทำไมเนี่ย ถามคำถามอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ถามทำไม หรือถ้าแบบไม่สุภาพนะคะ แบบสมถุยก็แบบที่เค้กบอกคือแบบเฮ้ยคำถามโง่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นนะคะ นี่คือคำตอบเนาะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูนี้กันดีกว่า ลองดูอันนี้นะคะ เห็นไหม เค้กว่าน่าจะเห็นอยู่แหละ อ่ะ อันนี้จะเป็น Taurus นะคะ Taurus ก็คือพฤษภนะคะ เมษ มีน กุม มังกรนะคะ ธนู พิจิก ตุล กัน สิงห์ กรกฎ แล้วก็เมถุนนะคะ เรามาลองดูว่าสิ่งที่คุณตั้งคำถามอาจจะเป็นเดือนไหน หรือว่าลัคนาราศีอะไรเนี่ยลองดูนะคะว่า เดี๋ยวเค้กจะแกว่งสองครั้งแล้วกันเนาะเหมือนเมื่อกี้นะคะ เริ่มเลยนะ หนึ่ง สอง สาม พิจิกนะคะ พิจิกกับกับพฤษภนะคะ ที่อยู่ตรงข้ามกันเลย พิจิกกับพฤษภนะคะสำหรับรอบนี้นะ พิจิกพฤษภนะคะ เดือนพฤษภาหรือว่าเดือนเดือนอ่าพฤศจิกายนนะคะ อ่าเอาอีก เอาอีก เอาอีก มา คิดว่าหมุนหน่อยดีไหม เออ เผื่อแบบ มาหนึ่ง สอง สามธนูนะคะ ธนู ธนูกับกรกฎนะคะ ธนูกับกรกฎหรือ หรือจะเรียกว่าเดือนธันวากับเดือนกรกฎาก็ได้นะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ โอเค นี่คือการใช้ Pendulum ของเรา นี่เดี๋ยวเค้กจะเอาไปใช้ในคลิปของเรานะคะ ต่อๆไปนะคะ โอเค ทุกคนขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้เนาะ <laughs> หวังว่ารอบหน้าถ้าเค้กแบบมีโอกาสซื้อไพ่อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวเค้กก็เอามาแชร์อีกเหมือนเดิมนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันนะคะ ในคลิปอื่นๆนะ บ๊ายบาย